สวัสดีครับ วันนี้ผมผู้กองเวแปลงตัวเป็นกระต่ายครับ ตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่นะครับ <laughs> กำลังอร่อยเลย ไม่รู้ว่ากินผักอะไร น่าจะเป็นใบข่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบมากเลยครับ ใบข่อยนะครับ แล้วก็พืชผักทุกชนิดครับ ส่งเข้ามาเหอะ อ้าว นี่ อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ อันนี้ไม่ใช่ผมแล้วครับ นี่เป็นน้องแพนด้าแล้วครับ น้องแพนด้าตื่นมาเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องเลยครับเนี่ย มาแย่งผมกินนะครับเนี่ยดูสิครับ โอ้โหหนุบหนับหนุบหนับมีเท่าไหร่เธอฟาดหมดไม่มีเหลือเลยครับ ผมเนี่ยนะ กินกินเนี่ยโอ้โหถูกแย่งทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไรครับไอ้ยายหูดำเนี่ยมันฟาดไม่เลือกครับเนี่ยครับ โอ้โห ทั้งน้ำทั้งผัก ทั้งขนม ทั้งโอ้ยดูดูมันมาแย่งผมเนี่ยดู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 ผมต้องกระโดดหนีถอยหลังมาเห็นไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยครับ พี่น้อง ผมเนี่ยตัวใหญ่กว่านะ แต่ผมกินไม่ทันเธอเลย เธอนี่นะโผล่มาเนี่ยเธอฟาดวาบไปเนี่ยผมต้องโดดหนีแล้วเนี่ยดูเธอเธอตามดิโอ้โห โอ้ยตามเช็ดดูตามเช็ดโอ้โหดู เธอไม่ยอมครับ ผมกินอะไรอยู่นี่เธอจะต้องวิ่งมาแย่งทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยดูสิกินจนหูดำไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ยเนี่ยยายแพนด้าเอ้ยดูสิ อุ้ยนั่นนั่นแย่งผมไปเห็นไหมครับเนี่ยต่อหน้าต่อตาเลยครับพี่น้อง นี่ผมไม่ได้ฟ้องนะ ฟ้องด้วยภาพเลยเอาเห็นเห็นภาพกระจัดจ่าเลยเนี่ยเนี่ย
กินคนเดียวด้วย
เนี่ยดูยายหูดำยายหูดำดู กินจนหูดำไปข้างยังไม่รู้ตัวอีก โอ้ยตายแล้ว ดูดูยายแพนด้าเขาทำนี่ดูยายแพนด้าเขาทำดิอุ้ยโอ้ย เออ
เอามั่งนะ
เอาผมก็เอาคืนมาแล้วครับผมไม่ยอมแล้วผมก็หิวผมนะเอ้ยไอ้แกแกจะมาแย่งฉันที่ยายหูดำโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีแล้วเนี่ยโอ้โหพูดเสียงผู้ชายกันแล้วผู้หญิงกันแล้ว แกนี่แหม ไม่ไหวจริงๆครับเนี่ยโอ้ดูครับอยู่กัน อยู่กันแค่สองตัวแค่นี้เอ้ยสองคนแค่เนี้ยดูแย่งกั้นไปก็แย่งกันมา
โอ้ยกินด้วยกัน โอ ย แพนด้ากินด้วยกันลูก
ของฉันของฉันของฉัน
อ่าแบ่งกันแบ่งกัน
อืม
ไหนแบ่งกันยังโอ้แบ่งกันกินแล้วกินคนละครึ่ง
โอ้ก็ดีเหมือนกันนะเออ
<laughs> อืม เออดูเลย
อยู่ด้วยกันสองตัวเอ้ยสองคนเอ้ยสองตัว
เอ้ ย
<laughs> เออก็แบ่งกันกินไปกันแล้วกันนะ
เอออร่อยจังเลย
แหมถ้าถ้าไม่แย่งกันกินมันก็ไม่อร่อยนะมันก็ไม่สนุกนะครับพี่น้องครับเออ
เออ เออ
เอาผมเองก็
เอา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 
ตอนนี้ก็กินน้อยหน่อยหูยังไม่ดำครับ
โอ้ เออเออเออแย่งเลย
<laughs> น้องแพนด้าเขากินเขากินมากหน่อยครับหูดำไปข้างหนึ่งเลยเห็นไหม
เออ อืมแพนด้าหมันเขี้ยวดูมันกินดูดูมันกิน
เออ เดี๋ยวถ้าเกิด ถ้าเกิดเขากินไม่หยุดนะหูต้องทำอีกข้างหนึ่งแง่แง่เลยผมว่านะโอ้ยนี่มันใครกันเนี่ย
<laughs> เข้ากันพอดีอ้าว เอ
โอ้หันบั้นท้ายมาใส่ให้คนดูดูได้ไงเนี่ยโอ้โห
อ เออ
ไม่มีใครหรอกผู้กองเปนี่เองโถเอ้ยบายบายโชคดี